สวัสดีครับ วันนี้เป็นวิดีโอสอนวิธีการใช้เครื่องสแกนนิ้วรุ่น ZK Thai01 นะครับผมเมื่อลูกค้าได้เครื่องมาแล้วนะครับ ให้เปิดตัวเครื่องขึ้นมาเลยนะครับผมอันนี้ผมจะกดเปิดนะครับ กดกดแช่ไว้สักสามวินาทีนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ เครื่องก็จะบูตขึ้นมาทันทีนะครับ ทีนี้เนี่ย เเวลาเราจะใช้เครื่องนะครับ ต้องมีการเพิ่มลายนิ้วมือ ของพนักงานเข้าไปในเครื่องสแกนนะครับ อันนี้มาดูวิธีการเพิ่มนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้มันจะมีปุ่ม M slash OK อยู่ M คำย่อมาจากเมนูนะครับ ให้กดแช่ไว้เพื่อจะเข้าเมนูมันนะครับ อ่า เวลาจะแอดพนักงานใหม่นะครับ ผมให้ไปที่ผู้ใช้ซึ่งเครื่องนี้จะเลือกที่ผู้ใช้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าเราใช้ลูกศรเลื่อนก็ได้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนขวา เลื่อนซ้ายนะครับผม ทีนี้เวลาเราจะแอดผู้ใช้ให้กดเลือกไปที่ผู้ใช้ แล้วกดโอเคนะครับผม อีกทีหนึ่ง ผู้ใช้ ถ้าดูในหน้าจอนะครับ มันก็จะมีเพิ่มผู้ใช้นะครับ และผู้ใช้เฉยๆให้เลือกที่เพิ่มผู้ใช้นะครับ กดโอเค นะครับเครื่องตัวเครื่องจะ run number หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้กดตรงนี้นะครับผมไม่อยากได้เบอร์หนึ่งนะครับกดลงไป ผมใส่เบอร์ห้าร้อยนะครับ รหัสตรงนี้เนี่ยต้องเป็นตัวเลขที่มีค่าเท่านั้นนะครับผม แล้วให้กดโอเคนะครับผม เพื่อที่จะบันทึกนิ้วนะครับ ก็ให้วางนิ้วเดียวกันสามครั้งลงไปเลยหนึ่งนะครับสอง สามนะครับผม อันนี้คือได้แล้วหนึ่งนิ้วนะครับ สังเกตว่าไอ้ตรงหน้าจอมันจะมี ตรงนี้นะครับ จะมี F P C N T หนึ่ง แสดงว่า บันทึกลายนิ้วมือได้แล้วหนึ่งนิ้ว แต่ละคนนะครับ จริงๆสามารถบันทึกได้ถึงสิบนิ้วเลยนะครับผม ดังนั้นถ้าเราจะสำรองอีกนิ้วสักอีกนิ้วนึงนะครับผม กดโอเคลงไปทีนึงนะครับ วางอีกทีนึงนะครับสามครั้งเหมือนกันสอง สามนะครับ อ่าถ้าเครื่องหมายถูกอย่างนี้ได้ละนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะมีคือตัวเครื่องนะครับ มาดูเรื่องของการกำหนดสิทธิ์สิทธิ์ปกติถ้าเป็นผู้ใช้ทั่วไปก็คือพนักงานทั่วไป ตรงสิทธิ์นะครับผม จะจะกำหนดเป็นผู้ใช้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนนะผม เปลี่ยนทำไมถึงเปลี่ยน เพราะว่าเราจะเป็น เจ้าหน้าที่ที่สามารถแอดหรือเพิ่มพนักงานด้วยด้วยตัวเราเอง ห้ามให้คนอื่นมามาเพิ่มนะครับ แต่ว่าคนที่จะทำได้แบบนี้ในหนึ่งเครื่องนะครับ สามารถมีได้ห้าคนนะครับผม อันนี้ผมจะเปลี่ยนสิทธิ์ผม ผู้ดูแลนะครับผมเพื่อป้องกันห้ามคนอื่นมากดเมนูเล่นนะครับผมพนักงานทั่วไปห้ามกดเล่นประมาณนี้นะครับแล้วกดโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าจะเพิ่มอีกก็กดโอเคเข้าไปอีกทีหนึ่งได้เลยนะครับทีนี้ถ้าถ้าไม่เพิ่มและกด Escape ออกมานะครับผมทดลองใช้นะครับถ้าสมมุติว่า มาทำงานนะครับให้วางนิ้วไปเฉยๆนะครับ
บันทึกสำเร็จค่ะ
อ่าอันนี้คือได้ละถ้ากรณีเป็นแบบนี้นะครับ
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ
อันนี้คือไม่ได้นะครับผมทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะเพิ่มพนักงานให้พนักงานใหม่เข้ามาใช้เครื่องสแกนนะครับให้กดเมนูแช่ไว้ สังเกตนะครับมันจะขึ้นยืนยันผู้ดูแลนั่นหมายความว่าคือนิ้วเรานะครับเพราะเราตั้งเป็นผู้ดูแล อ่าก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมก็กดโอเคเข้าไป ก็เพิ่มผู้ใช้ใหม่ ในกรณีจะลบนะครับลบหรือแก้ไขหรือเพิ่มนิ้วเผื่อเราเพิ่มไปแล้วนิ้วหนึ่งอยากเพิ่มอีกนิ้วหนึ่งนะครับผมหรือเพิ่มไปสองนิ้วอยากเพิ่มอีกเป็นนิ้วที่สามให้มาเลือกที่ผู้ใช้นะครับคือเป็นการแก้ไขรหัสนั่นเองนะครับ จาก จากหน้าจอนะครับผมมันจะบอกว่า รายการมีอยู่สองนะครับแก้ไขให้กดโอเคลบรูปนะครับผมลบรูปลายนิ้วมือนะครับคือกดศูนย์นะครับถ้าผมสมมติว่าผมจะลบนะครับผมจะลบผมผมผมออกนะครับ กดไปที่หมายเลขศูนย์นะครับ ต้องการลบผู้ใช้ที่เลือกนี้ใช่ไหมนะครับผมกดโอเคนะครับก็เป็นการลบทันทีแบบนี้นะครับผม อันนี้คือวิธีการใช้งานง่ายๆนะครับผมสวัสดีครับ